Lamborghini
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้บอย
And his name is John C.
เพื่อนๆ FC TP Custom นะครับวันนี้นะครับก็รับ Lamborghini เข้ามา custom ส่วนของลิ้นหน้านิดนึงนะครับ เราจะทำ
ตามสัญญา ขอเวลาอีก100 ปี
คนไว้คนไทยทั้งคือต้นแบบนะครับสำหรับลิ้นเจ้า ตอนนี้นะครับช่างก็กำลังมุ่งมั่นการถอดกันชนลัมโบนะ ไม่รู้มันจะใส่เยอะอะไรขนาดไหน รถมันแรงอะเนาะ ก็ยังมุดคำดูนะครับ น็อตตัวหนึ่งของ Lamborghini น่าจะตกอยู่ตัวประมาณละพันกว่านะต่อตัวนะครับ เพราะสังเกตได้นะครับจากการถอดออกมานี่คือน็อตที่ใส่มานะครับ อันนี้จะเป็นน็อตระดับแบบว่าเขาเรียกว่าเหล็ก อนุภาพที่มาจากนอกโลกนะน่าจะอยู่ที่ดาวอังคาร นี่น็อตที่ใส่มาจาก Lamborghini นะครับ คงจะหาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้เพราะว่าน่าจะแพงมากน่าดู อันนี้หัวถอดนะครับหัวล้อ บอกได้คำเดียวว่า Lamborghini นี่นะครับก็คัสตอมลิ้นหน้าเสร็จเรียบร้อยล้อหุ้มคาร์บอน ครับเดี๋ยวเราประกอบดูกันนะครับว่าผลงานออกมาเป็นยังไงสำหรับลิ้นเจ้าคา Lamborghini Gallardo คาร์บอนนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับสำหรับตัวนี้ ลิ้นก็จะทำให้ดูแบนหน่อยนะเป็นลิ้นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตัวนี้ก็ custom ขึ้นมา เป็นไงพี่บอยถูกใจไหมครับ ถูกใจไหมครับถูกใจไหมครับ
เกินคาดเกินคาดครับพี่
เกินคาดนะครับเขาเรียกว่าคาดไม่ถึง
อันนี้ อันนี้อ๋อมีไมค์บลูทูธด้วย ไม่ธรรมดา
ลูกน้องกูใช้ไม้ขนไก่ปัด <laughs> เอาผ้าถูไม่ได้อะ เขาบอกนะครับว่าเอาขนแพะขนแกะ ล้างล้อนะนี่ทีพีไม่ธรรมดาเยี่ยมเอาขนไก่ล้างล้อ บอกว่ากลัวเป็นรอยนะก็โอเคครับถือว่าเราก็ใช้ขนนะดีไม่เอาขนไอตัวนี้ ขนก็ดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับพี่บอยเพราะว่าร้านเราอาจจะไม่ได้โด่งดัง
ล้างเลยนะ เขาบอกว่าบางครั้งอ่ะ ร้านดีอ่ะ ก็ไม่ถูกใจเท่ากับร้านที่พูดแล้วแบบไหนอะไรเงี้ยนะ
ครับ
มันก็ทำให้เรารู้ว่าการบริการของพี่เขาอะค่อนข้างดีและที่สำคัญนะผมเชื่อฝีมือในการออกแบบดีไซน์ของเขามากเพราะว่าโกเองอะไรอย่างเงี้ยนะ
นะครับ <laughs> อาจจะต้องขอโอกาสพี่บอยนะถ้ามีโอกาสผมอยากปั้นนะครับชุด part มาปั้นดินน้ำมันเป็น wide body ขึ้นมาเลยแล้วกันนะเดี๋ยวพี่บอยบอกว่าถ้าเงินเหลือๆสักพันล้านนะพี่บอยจะยกคันนี้ให้ผมเลยฟรีๆเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น Lamborghini นี่นะครับชื่อบอกเลยครับ Gallardo นะครับ5 LP 560-4 นะครับตัวนี้รหัสแบบนี้ผมไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ถ้าเพื่อนๆมีก็คอมเมนต์กันหน่อยนะครับเพื่อเป็นความรู้ให้กับเพื่อนที่ดูช่องอยู่นะ นี่นะครับพวงมาลัยบอกคำเดียวเลยว่า ก็มีบุญได้สัมผัสนะครับ Lamborghini ภายในนี่บอกได้คำเดียวว่าโคตรสปอร์ตเลยนะ ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆอย่างพวก Aventador เนี่ยเราไม่ต้องพูดถึงนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนแต่ราคาเนี่ยบอกคำเดียวนะครับไปลิบลิ่ว <laughs> คันนี้นะครับบอกคำเดียวว่า10 ล้านนะ10 ล้านนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ10 ล้าน โอ้โหเปิดประทุน นี่นะครับและสติ๊กเกอร์เป็นสีเขียวนะบอกสีเขียวคันนี้นะเวลาสะท้อนแสงนะโคตรแสบตา
โอเคนะฮะเดี๋ยววันนี้พี่เอ็มนะฮะจะได้ขับแลมโบของจริงนะฮะ
โอ้มาจริงเหรอพี่บอย
ใช่ครับเพราะว่าบอกได้เลยว่า
พี่ มันเป็นความฝันเลยนะ
เพราะว่าทุกคนนะฮะผมเป็นคนไม่งกนะฮะเพราะว่า บอกได้เลยว่าเขา
เฮ้ย จริงเหรอพี่
ผมจะให้พลังบวกให้กับพี่เอ็มนะเพราะว่าพี่เอ็มเนี่ย
โอ้ขอบคุณมากเลยครับ
เป็นคนที่ทำรถให้ทุกคนสวยแล้วก็ยังไม่เคยได้สัมผัสแลมโบจริงๆนะฮะเขาบอกว่าเขามี
โอ้โ
โอ้
ความฝัน
ห
พระเจ้าจอร์จ
ทุกคนนะฮะวันนี้ได้แรงบันดาลใจนะฮะ
มันยอดมาก
ก็วันนี้ จะให้ขับไปเติมน้ำมันกับผมนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเราไปเป็นเด็กปั๊มกันนะ
ระยะทางกี่โล กี่โลประมาณ3 โลนะ
น่าจะตรงนี้ออกไปหน้าปากซอยครับออกไปหน้าปากซอย
ทุย โอ้ ย โอ้ยน้องๆเอ้ย โอเคนะฮะไปแล้วนะฮะโอ้โห
พี่บอยเราต้องทำยังไงก่อนครับกับการขับแลมโบครับ
ยังไง กดนู่นเลยครับกดมือครับ
ไอ้เนี่ยครับกดมือนะครับเครื่องหมายบวกโอเคครับเข้าเลขหนึ่งแล้วนะ
ไปเลยครับ ครับผม
อันนี้เหยียบเบรกเหยียบคันเร่งครับไป
เหยียบคันเร่งสิพี่
<laughs> โอเคครับ
เข้าสบายแล้วใช่ป่ะปรับเบาะยัง
โอเคครับ
ปรับสุดแล้วนะ
เมื่อกี้เราเลื่อนมานี่แล้วครับ
โอ้น้องๆน้องๆตื่นเต้นรอรับเลยครับ พี่ครับจะขับไประวังระวังหน่อยครับ
ทำไมผมรู้สึกผมกลัวเสียวลิ้นพี่อ่ะ
โอ้โหเหลือๆครับไม่เป็นไร มันเหลืออยู่แล้วหน้ามันเชิดตัวนี้นี่มันสูงฮะ โอ
โอ้พี่บอย้
ว่านะฮะ feel แรกนะฮะเหมือนขับกระบะฮะ
มันก็แข็งนะพี่บอยแบบ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ยสับเกียร์ปึ๊กปักปึ๊กปักเลยอ่ะ
โอ้โหยอมรับว่า มันได้ feel
มันได้ feel นะ
รถแข่งเลยอ่ะมันได้ feel รถแข่งนะก็แบบ
ใช่ใช่ แต่รถสังเกตว่ารถยังมีความนิ่มอยู่นะ
อ่ะฮะ
รู้สึกไหมฮะ
อันนี้เนินก็โอ้โห
โอ้โหคุณไม่เบรกเลยครับ
ผมเบรกตกใจอ่ะพี่ผมเบรกตกใจโหกระบะกูออกมาเลยนะครับ
เออ
แม่เจ้า
เออ
โอเคครับก็ให้เขาไปก่อนครับ เขาไม่เกรงใจแลมโบเราเลยอ่ะจะให้เราไปไหมเนี่ยทางก็แคบนะครับอันนี้
เออ
จะไปเกี่ยวชนเขาไหมเนี่ยกู
ทางเข้าบ้านพี่มัน
มันวุ่นวายมีคนมันจอดนะ
สุดๆนะ นี่นะครับโอ้ยถนนใหญ่มาก อารมณ์เป็นไงบ้างครับ
โหอารมณ์มันเหมือนขับประมาณอารมณ์รถแข่งอะรถแบบ F1 นะ
เสียงโอ้ โอ้
โหพี่บอย
ย
นี่ เขาเรียกว่ามันเหมือนขับรถเดิมๆแบบรถบ้านธรรมดาไม่ได้เลยนะแม่งแตะคันเร่งแม่งมาว่ะ
เออ
แม่งแตะคันเร่งนิดเดียวเองผมไม่กล้ากดเลยเมื่อกี้แบบตกใจนะ
<laughs> ติดตีนติดตีน โอ้ย
มีโอกาสได้พาพี่บอยไปเติมน้ำมันอย่างเดียวนะ <laughs> โอ้ย บอกเดียวครับว่ามือไม้เหงื่อออกเหมือนกันนะเนี่ยมือไม้เหงื่อออกเหมือนกันนะเนี่ย
ตื่นเต้นจัด
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมันเราก็ขับรถมานานแล้วนะแบบ แต่อารมณ์มันก็เหมือนขับรถแต่ว่า แม่งซุปเปอร์คาร์ต้องบอกคำนี้ว่าซุปเปอร์คาร์
รถในฝันดีกว่าเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นรถในฝันนะเนาะมันก็เลยรู้สึกตื่นเต้นนะ อารมณ์แม่งแบบว่าคล้ายๆเหมือนกับว่าเราอ่ะเคยมองแต่รถในโชว์รูมหรือว่าใน ในอะไรนะในเมืองทองธานีใช่ไหม
ใช่พี่บอยโอ้โห
เออแล้วเราแบบว่าตั้งแต่มองมานะเราแม่งเข้าไปไม่ได้นะ วันนี้เราได้สัมผัสนะ แบรนด์นี้นะฮะถือว่าราคาไม่ก็แพงจริงนะ
แพงมันคงเอื้อมถึงยากอ่ะพี่บอยบอกคำเดียวว่า10
อืม
ล้านอ่ะมันถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่1นะใบหนึ่งนะ12 ล้านผมว่าผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า
เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่านะ
เอาเติมน้ำมันอะไรพี่บอย
เออ
95นุ่นเนาะ
จ้าจ้า
นี่ถังน้ำมันอยู่ฝั่งไหนเนี่ย
95 ฝั่งนี้พี่ฝั่งพี่ใช่ใช่
ฝั่งนี้ เนาะโอเคนั้นผมก็ต้องเข้ารูนี้เลยนะ
ใช่ใช่ โอเค ต้องดับรถก่อนนะ
ใช่ไหมครับต้องดับรถก่อนเนาะ
ดับรถกดจับเกียร์สองมือเออโอเคแล้วก็ดับรถ
โอเคครับ
โอเคนะฮะเป็นไงครับถึงแล้วเนาะ
โอเคครับ สุดยอดมากครับวันนี้เรามาส่งพี่บอยที่ปั๊มน้ำมัน
อ่ะ
<laughs> โอเค
โอ้สุดยอดนะฮะ
เดี๋ยวก็มาส่งพี่บอยถึงปั๊มน้ำมันเรียบร้อยนะครับก็ขอบคุณพี่บอยนะครับส่งเจ้ารถ Lamborghini นะครับก็ยังไงด้วยดีครับพี่บอยขอบคุณมากยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทั้งช่อง TP Custom Thailand และ
เออสติ๊กเกอร์
ช่องพี่บอยเกอร์ปากน้ำนะครับสวัสดีครับ
อ่า